สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนมาเด้อมื้อนี้สเตก็สินำเสนอเมนู แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาสวายเนาะค่ะเนาะมามามากินนำกันเด้อจ้ามามา ยั่วยั่วแซ่บๆเด้อพี่น้องปองป่ายค่ะ อืม มาจ้าพี่น้องขานี่
อืม ไปแล้ว
มากินกันสเตเด้อ กินข้าวกับปลาสวายเนาะแกงปลาสวายนะจ๊ะพี่น้อง มาเด้อพี่แก้วน้องเอ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี น้องเอ เอฟ ซี พี่แก้วทุกท่านนะคะมาเด้อมากินข้าวกับสาวแตเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะมามา ข้าวกันฮ้อนๆมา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  อย่าว่าไหลยายห้างเจ๊ะกันนะคะ <laughs> ของหวานเฮาก็ถ้วยบักใหญ่ แตงไทยกะทิกะทิแตงไทยสุดยอดพี่น้องปองฝ่ายขา เดี๋ยวมากินด้วยกันจ้ะ
โอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ดแต่พี่น้องค่ะ น้องโบดตำมาเผ็ดหลายโพด เนี่ย
อะไรนิดเดียวเอง
มันต้องเผ็ดเนาะ กินบะ ปลาสวายแซ่บๆ
มันคืออะไรจ้ะ กินมาไหมเนาะ
บ่มีเผยมากกินตอน มีคนมากินแกงหน่อหน่อไม้
อืมหัวมัน
ตำก็แซ่บนะพี่น้องคะหน่อไม้ดอง กระทะตัวนั้นกินกระทะ
นี่มันกินเปิดหม้อผู้
อืมบุกไปเบ้อ
หม้อแตงผู้ ที่กินเรียบร้อย
มันเดินเดินไปอีก ไก่เปิดหม้อ เยี่ยมค่ะพี่น้องไก่บ้านสาวแตเปิดหม้อเองได้นะคะ ฉลาด <laughs> ฉลาดมาก ไก่ผู้กับพี่น้อง มีอืมมีคนหนึ่งเนาะ เป็นอยากอยากกินไก่บ้าน อืม
น้องเหมียว
นะ จะขึ้นมานั่งกินนะแม่เลยนะ
ไม่ได้
แซ่บๆมันสดแต่ได้จ้ะ
อืม กินนี้หมดแล้ว
โอ้ย หัวป่าไปเนาะ เมื่อนั่นก็ไปซื้ออันอันนั้นร้านป้า ที่แกขายพวก หมู กระทะกับกุ้งที่แม่น้ำโบกินเมื่อคืนนี่ ไปซื้อของเพื่อนเพื่อนให้หัวปลากระพงมาหัวบักใหญ่ เมื่อเมื่อมันก่อน แถม
แถมมา ไปซื้ออันนั้นเจ้าของมา
ป้าแล้วมักแถม อืม วนเลยนะพี่น้องไก่ หยุดเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมานี่ไม่เอาไม่วน
อืมอืม
นี่จริง
อืม กินไปแล้ว
เนี่ย
สำหรับคลิปนี้พอสำนี้ก่อนนะพี่น้องค่ะสาวแต่ก็ เดี๋ยวจะกินในนี้ต่อเนาะค่ะเนาะ สำหรับข้าวพอสำนี้ แต่จะกินหวานเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะมามากินหวานน้ำสาวแต่เด้อ กินข้าวอิ่มแล้วเราก็กินน้ำหวานเนาะ
นะ
แตงไทยของเรานะคะ กินแตงไทยกับสาวแต่เด้อพี่น้องฟังฝ่าย แตงไทยแซ่บๆที่สาวแต่ แตงไทยพี่น้อง อือหือ แบบแตงไทยอ่ะ หอมมากเลย ลูกนี่หอมเนาะแตงไทยเนาะ อืม หอมมากพี่น้องมามา ทำเองกินเองแซ่บเองจ้า ไผบ่มักกะผ่านได้เด้อพี่น้องบ่เป็นหยัง บ่มักเบิ่งกะผ่านได้เด้อจ้ะ หมายถึง เอฟ ซี ที่เพิ่น บ่มักเฮาอะนะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ อือหือ ทำเองกินเองแซ่บเอง
อืมอืม
สำหรับคลิปนี้ก็สเตพอสำนี้ก่อนเนาะลาพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสเตจะไปกินแตงไทยต่อจ้า